ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า กระแสข่าวจากชายแดนกัมพูชา เริ่มหนาหูขึ้นทุกวันเมื่อโครงการใหญ่ที่รัฐบาลฮุนเซนเคยประกาศว่าจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจประเทศ กลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครคาดคิด โครงการนั้นคือแปลงสภาพตาควาย พื้นที่ขนาดมหึมาที่ตั้งอยู่ใจกลางประเทศ เดิมเป็นป่าไม้เขียวขจี มีแม่น้ำสายเล็กไหลผ่าน ชาวบ้านหลาย หมู่บ้านพึ่งพาทรัพยากรจากที่นี่มานาน แต่เมื่อรัฐบาลประกาศให้เป็นเขต พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืน บริษัทต่างชาติหลายรายเข้ามาซื้อที่ดิน ชาวบ้านถูกขับไล่ให้ออกจากพื้นที่โดยไม่มีค่าชดเชยที่เหมาะสม หลายครอบครัวต้องอาศัยอยู่ในเพิงพักชั่วคราวข้างถนน รัฐบาลอ้างว่าจะสร้างโรงงานพลังงานและพื้นที่เกษตรสมัยใหม่ แต่กลับมีเพียงการขุดดิน ตัดไม้และขนทรัพยากรออกไปเท่านั้น สื่อท้องถิ่นเริ่มรายงานข่าวลับว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน ผ่านโครงการนี้ มีการนำไม้หายากส่งออกไปยังต่างประเทศอย่างผิดกฎหมายโดยอ้างว่าเป็นวัสดุก่อสร้างสำหรับโครงการพัฒนา แต่เมื่อผู้สื่อข่าวพยายามสอบถาม กลับถูกปิดปากด้วย ข้อหาทำลายความมั่นคงแห่งชาติ บางคนถึงกับหายตัวไปอย่างลึกลับ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมเพิ่มขึ้น เรื่อยๆ แต่รัฐบาลยังคงยืนยันว่าโครงการนี้เป็นความภาคภูมิใจของชาติ และจะทำให้กัมพูชาเข้าสู่ยุคใหม่ของการเติบโตทางเศรษฐกิจ ทว่าความจริงกลับตรงกันข้าม ภาพจากดาวเทียมเริ่มเผยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ตาควาย ดินสีเขียวกลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม ป่าหายไปอย่างน่าตกใจ และแม่น้ำที่เคยใสเริ่มกลายเป็นสีดำคล้ำ หลายองค์กรสิ่งแวดล้อมในประเทศพยายาม ร้องเรียนต่อหน่วยงานรัฐ แต่กลับไม่ได้รับคำตอบใดๆ บางองค์กรถูกสั่งปิด บางคนถูกคุกคามจนต้องลี้ภัยไป ประเทศเพื่อนบ้าน ความเงียบงันที่ปกคลุมอยู่ทำให้ทุกคนเริ่มรู้ว่าเบื้องหลังโครงการนี้อาจไม่ใช่แค่ การพัฒนาเศรษฐกิจ แต่เป็นการแสวงหาผลประโยชน์ของกลุ่มคนเพียงหยิบมือเดียว ความไม่พอใจของประชาชนเริ่มปะทุขึ้นเป็นระยะ ข่าวลือแพร่สะพัดว่ารัฐบาลเตรียมขายที่ดินเพิ่มเติมให้กับทุนต่างชาติอีกหลายพันไร่ ทำให้ชาวบ้านในจังหวัดใกล้เคียงเริ่มออกมาชุมนุมประท้วง ทว่าการประท้วงถูกปราบอย่างรุนแรง มีผู้บาดเจ็บและถูกจับกุมจำนวนมาก เวลาผ่านไปไม่กี่เดือน ปัญหาก็เริ่มชัดเจนขึ้น ป่าตาควายที่เคย อุดมสมบูรณ์เริ่มทรุดตัวลงอย่างรวดเร็ว มีรายงานว่าพื้นดินบางส่วนยุบตัวจนกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ บางหมู่บ้านต้องอพยพเพราะไม่มีน้ำใช้ บ่อบาดาลแห้งผาก พืชผลเสียหายหนัก ชาวบ้านเชื่อว่าสาเหตุมา จากการขุดดินและตัดไม้เกินขนาด แต่รัฐบาลกลับออกมาแถลงว่าเป็นภัยธรรมชาติที่ไม่สามารถควบคุมได้ ขณะเดียวกันภาพถ่าย ดาวเทียมจากองค์กรสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศยืนยันว่าในพื้นที่มีร่องรอยการทำเหมืองแร่และดูดน้ำใต้ดินอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่เคยมีการเปิดเผยต่อสาธารณะ ข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วโลกภายในไม่กี่วัน สื่อสากลเริ่มตั้งคำถามถึงความโปร่งใสของรัฐบาลฮุนเซน ข้อมูลบางส่วนถูกส่งต่อถึงองค์การสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ ซึ่งเริ่มเข้ามาตรวจสอบอย่างเป็นทางการ ขณะเดียวกันภายในประเทศก็เกิดแรงกดดันอย่างหนัก ประชาชนเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุใดรัฐบาลถึงยอมให้ต่างชาติเข้ามาทำลายป่าของตัวเอง หลายฝ่ายมองว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายทางสิ่งแวดล้อมและศรัทธาทางการเมืองในกัมพูชา เพราะไม่มีใครเชื่อถือคำพูดของรัฐบาลอีกต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นในตาควาย จึงไม่ใช่แค่เรื่องของธรรมชาติที่ถูกทำลาย แต่คือบทสะท้อนของอำนาจที่หลงตัวเองและละเลย ประชาชนอย่างแท้จริง เมื่อรายงานฉบับแรกจากคณะกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมโลกถูกเปิดเผยในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า โลกต่างตกตะลึงกับข้อมูลที่แสดงให้เห็นถึงความเสียหายร้ายแรงในพื้นที่ตาควายของกัมพูชา เอกสารกว่า สามร้อย หน้าเผยรายละเอียดการบุกรุกป่าครั้งใหญ่ การตัดไม้เถื่อน การดูดน้ำใต้ดิน การขุดแร่หายาก และการฟอกเงินที่โยงกับบริษัทต่างชาติหลายแห่ง รวมถึงกลุ่มทุนใกล้ชิดรัฐบาลฮุนเซน รายงานระบุชัดว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อประชาชนในพื้นที่ ทั้งการขับไล่ การข่มขู่ และการคุมขังโดยไม่มีหมายศาล ข่าวนี้กลายเป็นพาดหัวใหญ่ของสื่อระดับโลกภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประเทศตะวันตกเริ่มออกมาตอบโต้ทันที โดยสหภาพยุโรปประกาศระงับการนำเข้าสินค้า จากพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการทำลายสิ่งแวดล้อม ส่วนสหรัฐอเมริกาก็ประกาศคว่ำบาตรบริษัทเอกชนที่มีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลกัมพูชา การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจครั้งนี้ ส่งผลให้ค่าเงินเหรียญของกัมพูชาตกลงอย่างรวดเร็ว ราคาน้ำมันและสินค้าอุปโภคบริโภคพุ่งสูง ประชาชนเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันในชีวิตประจำวัน รัฐบาลฮุนเซนพยายามออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยอ้างว่ารายงานขององค์การสิ่งแวดล้อมโลกเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่มีเจตนาโจมตีกัมพูชาเพื่อผลประโยชน์ของมหาอำนาจตะวันตก แต่คำชี้แจงกลับไม่สามารถหยุดกระแสกดดันได้ นักศึกษาหลายพันคนในกรุงพนมเปญเริ่มออกมาเดินขบวนเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น สื่อออนไลน์เต็มไปด้วยภาพของชาวบ้านที่ยืนอยู่กลางผืนดินแห้งแตกระแหง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นผืนป่าอุดมสมบูรณ์ เสียงร้องของประชาชนเริ่มดังก้องไปทั่วประเทศ ความโกรธเคืองที่สะสมมานานระเบิดออกมาในรูปของการต่อต้านทางสังคม รัฐบาลตอบโต้ด้วยการประกาศภาวะฉุกเฉินและจับกุมผู้ชุมนุมจำนวนมาก แต่ยิ่งปราบก็ยิ่งจุดไฟให้ประชาชนลุกฮือ ภายในไม่กี่สัปดาห์ เศรษฐกิจกัมพูชาก็เข้าสู่ภาวะวิกฤต นักลงทุนต่างชาติถอนตัวออกเกือบทั้งหมด โรงงานหลายแห่งปิดกิจการ คนงานตกงานเป็นหมื่นคน ธนาคารโลกระงับเงินช่วยเหลือ ด้านพัฒนาโครงการใหม่ และองค์การสหประชาชาติเตรียมพิจารณามาตรการลงโทษเพิ่มเติม รัฐบาลเริ่มแตกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งต้องการเจรจากับนานาชาติ แต่อีกฝ่ายยังคงยืนกรานไม่ยอมรับความผิด ฮุนเซน ซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง เริ่มถูกวิจารณ์ว่าอ่อนแรงและหลงอำนาจมากเกินไป ภาพลักษณ์ของเขาถูกทำลาย อย่างสิ้นเชิงในสายตาของประชาชน เดือนสิงหาคมปีเดียวกัน ความวุ่นวายภายในประเทศถึงจุดแตกหัก เมื่อกองทัพบางส่วนออกมาปฏิเสธคำสั่งของรัฐบาลโดยอ้างว่าการใช้กำลังกับประชาชนไม่ใช่ทางออก กลุ่มทหารระดับกลางเริ่มประกาศจะยืนข้าง ประชาชน ขบวนการนักศึกษาและประชาชนจากหลายจังหวัดเคลื่อนขบวนเข้าสู่พนมเปญ มีการปะทะกันเป็นระยะ เสียงปืนดังขึ้นทั่วเมืองหลวง สื่อจากต่างประเทศรายงานสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้ภาพลักษณ์ของฮุนเซนทรุดหนักลงไปอีก มีรายงานลับจากสื่อญี่ปุ่นว่า ฮุนเซนเตรียมลำเลียงทรัพย์สินส่วนตัวออกนอกประเทศ ผ่านเส้นทางชายแดนด้านตะวันตก โดยใช้ขบวนรถบรรทุกขนาดใหญ่และได้รับการคุ้มกันจากทหารใกล้ชิด ข้อมูลนี้แพร่ไปทั่วอินเทอร์เน็ต ในเวลาอันรวดเร็ว ประชาชนโกรธแค้นอย่างรุนแรง เพราะเห็นว่าผู้นำกำลังหนีเอาตัวรอดแทนที่จะรับผิดชอบ สังคมโลกเริ่มเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงในกัมพูชา องค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศออกแถลงการร่วมเรียกร้องให้ฮุนเซนลาออก และให้มีการจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลเพื่อฟื้นฟูประเทศ ขณะเดียวกันสถานทูตหลายแห่งในพนมเปญก็อพยพเจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย การปกครองของฮุนเซนสั่นคลอนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ภาพที่เคยถูกมองว่าเป็นผู้นำแข็งแกร่งผู้ควบคุมทุกอย่างได้กำลังพังทลายต่อหน้าประชาชนของเขาเอง ไม่มีใครคาดคิดว่าผู้นำที่ครองอำนาจมายาวนานกว่าสามทศวรรษจะมาถึงจุดที่ต้องหนีจากแรงกดดันทั้งภายในและภายนอกประเทศ เสียงตะโกนอิสรภาพให้กัมพูชา ดังขึ้นจากถนนสายหลักในพนมเปญ ในขณะที่โลกภายนอกเริ่มมองเห็นชัดแล้วว่าอำนาจของฮุนเซนใกล้ถึงจุดสิ้นสุดอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง เสียงลือหนาหูเรื่องขบวนรถบรรทุกจำนวนมากที่เคลื่อนผ่านชายแดนไทยกัมพูชาในเวลากลางคืนเริ่มแพร่กระจายไปทั่วภูมิภาค ภาพถ่ายจากพลเมืองที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนถูกเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ มีทั้งรถบรรทุกคันใหญ่ บางคันปิดผ้าใบคลุมแน่น บางคันมีทหารติดอาวุธคอยคุ้มกันอยู่รอบขบวน แหล่งข่าวในพื้นที่อ้างว่า ภายในบรรทุกเต็มไปด้วยทองคำ เงินสด และเอกสารลับของรัฐบาลที่ถูกนำออกจากพนมเปญโดยกลุ่มคนใกล้ชิดฮุนเซน หลายฝ่ายเชื่อว่าผู้นำกัมพูชากำลังเตรียมหนีออกนอกประเทศเพื่อหลบเลี่ยงการคว่ำบาตรและการสอบสวนระหว่างประเทศ ขณะที่สื่อไทยบางสำนักรายงานว่ามีการพบรถบรรทุกเหล่านี้จอดพักในจุดลับบนภูเขาใกล้ชายแดน ก่อนจะเคลื่อนต่อไปยังเส้นทางที่มุ่งสู่ประเทศที่สาม เช่นลาวหรือเวียดนาม ข้อมูลจากองค์กรข่าวต่างประเทศระบุว่า การลำเลียงทรัพย์สินครั้งนี้มีมูลค่ามหาศาล อาจมากกว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีการพบร่องรอยการโอนเงินไปยังบัญชีต่างประเทศหลายบัญชีในยุโรปและตะวันออกกลาง เจ้าหน้าที่สากลเริ่มติดตามเส้นทางการเงินอย่างเร่งด่วน และได้ร่วมมือกับธนาคารระหว่างประเทศในการอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้อง ขณะเดียวกัน สื่อกัมพูชาภายในประเทศกลับถูกสั่งห้ามรายงานข่าวนี้โดยเด็ดขาด แต่ข้อมูลก็ยังหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องผ่านช่องทางออนไลน์และนักเคลื่อนไหวอิสระ ประชาชนที่เคยเงียบงันกลับลุกฮือขึ้นอีกครั้ง พวกเขามองว่าผู้นำกำลังขนทรัพย์สินหนี ขณะที่ประเทศกำลังยากจนและอดอยากอย่างที่สุด ในหลายจังหวัดเกิดเหตุปล้นคลังอาหารและจลาจลจากความอดอยาก ร้านค้าหลายแห่งถูกปล้นสะดม เนื่องจากสินค้าขาดแคลนและราคาพุ่งสูงเป็นเท่าตัว รัฐบาลกลางแทบไม่สามารถควบคุมออได้อีกต่อไป กองทัพบางส่วนถอนกำลังจากการปกป้องผู้นำและหันมาร่วมกับประชาชน มีข่าวลือว่ามีเครื่องบินส่วนตัวลำหนึ่งรออยู่ที่สนามบินทหารทางตอนเหนือของประเทศเพื่อรับฮุนเซนออกนอกประเทศ แต่ถูกขัดขวางโดยหน่วยทหารฝ่ายตรงข้าม เหตุการณ์นี้กลายเป็นสัญญาณชัดเจนว่าระบบการปกครองของเขากำลังพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ชาวกัมพูชาหลายหมื่นคนเดินทางเข้าสู่ชายแดนไทยเพื่อหนีภัยความไม่สงบ กลายเป็นวิกฤตผู้ลี้ภัยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี เมื่อเวลาผ่านไปไม่ถึงหนึ่งเดือน สถานการณ์ของประเทศก็ทรุดหนักจนแทบไม่เหลือหนทางฟื้นตัว รัฐบาลแตกออกเป็นหลายฝ่าย มีทั้งกลุ่มที่ต้องการตั้งรัฐบาลเฉพาะกาล และกลุ่มที่ยังภักดีต่อฮุนเซนแต่ไม่มีอำนาจควบคุมใดๆ เหลืออยู่ เมืองพนมเปญกลายเป็นสนามรบระหว่างประชาชนกับทหารที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่กองร้อย อาคารราชการถูกเผาทำลาย สถานีโทรทัศน์ของรัฐถูกยึด และมีการประกาศผ่านคลื่นวิทยุว่า ยุคของฮุนเซนได้สิ้นสุดลงแล้ว ข่าวนี้แพร่ไปทั่วโลก ทำให้หลายประเทศออกแถลงการรับรองว่ารัฐบาลเก่าของกัมพูชาได้ล่มสลายอย่างเป็นทางการ ปลายปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศกัมพูชาอยู่ในสภาพเสื่อมโทรมที่สุดในประวัติศาสตร์ พื้นที่ป่าตาควายที่เป็นต้นเหตุของวิกฤตครั้งนี้กลายเป็นผืนดินรกร้าง เต็มไปด้วยซากเครื่องจักรและตอไม้แห้งตาย ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้อีกต่อไป นักสิ่งแวดล้อมที่เดินทางไปสำรวจบันทึกไว้ว่า พื้นดินแถบนั้นมีสารพิษตกค้างสูงจนไม่สามารถปลูกพืชได้ ในอีกหลายสิบปี สหประชาชาติประกาศตัดความช่วยเหลือทั้งหมด ต่อรัฐบาลเก่าพอ พร้อมเตรียมส่งคณะ ฟื้นฟูเข้ามาดูแลพื้นที่ประสบภัยด้านสิ่งแวดล้อมและมนุษยธรรม ประชาชนหลายล้านคนต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยปราศจากรัฐที่เคยปกป้องพวกเขา ข่าวลือเกี่ยวกับการหลบหนีของฮุนเซนแพร่กระจายไปทั่วโลก มีผู้เห็นชายสูงวัยที่มีลักษณะคล้ายเขาในประเทศเพื่อนบ้าน แต่ไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัด บางก็เชื่อว่าเขาหนีไปอยู่ในประเทศตะวันออกกลาง บางก็ว่าเสียชีวิตระหว่างหลบหนีในป่า ความจริงยังคงเป็นปริศนา แต่สิ่งที่แน่นอนคือออำนาจที่เขาเคยถือไว้ได้หายไปตลอดกาล ชาวกัมพูชาที่เหลือออยู่ต้องสร้างประเทศขึ้นมาใหม่ จากความเสียหายที่เกิด จากความโลภและการโกหกของคนไม่กี่คน เรื่องราวของอวสานเขมร จึงกลายเป็นตำนานแห่งยุค ที่เตือนให้โลกรู้ว่าไม่มีอำนาจใดอยู่เหนืออความยุติธรรม และไม่มีผู้นำคนใดสามารถหนีผลกรรมของการทำลายแผ่นดิน และประชาชนของตนเองได้เลย